กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนทุกท่านครับพร้อมจะทลายโจรกันหรือยังครับ อ้าวเป่านกหวีดดังๆมีตอบหยิบขึ้นมาตอบถ้าไม่มีอะไรก็ปรบมือกันหน่อยเร็ว ยิ่งวันเวลาผ่านเลยไปเรายิ่งเหนียวแน่นกันมากขึ้นและที่สำคัญครับรายการมาตามนัด มาตามนัดกำลังมากันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนๆทั้งภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจ ไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิกและที่สำคัญมวลมหาประชาชนทั่วประเทศตอนนี้มาตามนัดมีนัดถล่มทักษิณยิ่งลักษณ์กำลังจะจบกำลังจะจบ พี่น้องครับ เมื่อสักครู่นี้พี่สำราญกับพี่ถนอมพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของธาริตเพ็งดิต อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมีข่าวมาสักเล็กน้อย ธาริตเพ็งดิตในฐานะเลขานุการของสอรสเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะเรียกเขาว่าศูนย์รวมสัตว์ไม่ได้แล้วเพราะเขาเปลี่ยนจากสรสเป็นสอรส มันมีออ่างแทรกเข้ามายังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจากศูนย์รวมสัตว์เนี่ยจะคิดชื่อเล่นให้สอรสนี่ว่าอะไรดี ล่าสุดธาริตเพ็งดิตก็ออกมารับลูกอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการจะประกาศจับแกนนำกปปสนู่นนี่นั่น ท่องคาถาเหมือนเดิมว่ารับเป็นคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษคดีที่เข้าข้างมันเนี่ยคดีที่โจมตีคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยกับมันมันรับเป็นคดีพิเศษหมดเลย ธาริตเพ็งดิตฮะ ล่าสุดจะออกมารับคดีของแกนนำกปปสเป็นคดีพิเศษนอกเหนือจากนั้นจะออกมารับคดีขวางเลือกตั้งเป็นคดีพิเศษ ที่คดีอื่นๆทำไมไม่รับ เราอยากจะเรียกร้องเหลือเกินว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษรับอีกสักคดีหนึ่งว่าเป็นคดีพิเศษได้ไหมคือบ้านของไอ้ธาริตที่ปากช่องที่มันบุกรุกพื้นที่ป่าเนี่ยแน่จริงมึงรับเป็นคดีพิเศษหน่อย ดีไหม นี่ผมเข้าไป search ข่าวล่าสุดก่อนขึ้นมาบนเวที DSI รับคดีอะไรเป็นคดีพิเศษรู้ไหมครับ DSI บอกว่ากำลังจะประกาศรับคดีไฟไหม้บ่อขยะเนี่ยเป็นคดีพิเศษในวันๆมันทำได้แค่นี้ คืออะไรขยะขยะอะไรเน่าๆอะไรเหม็นๆเนี่ยมันถนัดนักไอ้ธาริตเนี่ยถูกไม่ถูกพี่น้อง ที่คดีอะไรใหญ่ๆโตๆที่คดีอะไรที่จะสร้างความเสียหายให้กับทักษิณยิ่งลักษณ์มันไม่เคยรับเป็นคดีพิเศษนี่ไฟไหม้ขยะหน่อยเดียวโอ้เดี๋ยวรับเป็นคดีพิเศษเองไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนี่มันเป็นแบบนี้ อ้าว พูดถึงทาริสไปวันนี้ผมขึ้นมาช่วงเย็นครับก็ต่อจากช่วงของเคารพธงชาติต่อจากช่วงของการสวดมนต์กันเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องอัปเดตข่าวคราวกันหน่อยผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายท่านขึ้นมาประกาศข่าวดีบนเวทีเพราะว่าวันนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพิ่งมีมติไปเมื่อประมาณสัก3 ชั่วโมงที่ผ่านมาชี้มูลนิคมไวยรัชพานิชหยุดปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยโรงเรียนทักษิณไปเรียบร้อยอีกคน ยินดีปรบมือส่งเสียงดังๆพี่น้อง นี่ ชี้มูลแล้ว และถามว่าตอนนี้เนี่ยณวินาทีนี้เนี่ยประธานวุฒิสภาของประเทศไทยชื่อนิคมไวยรัชพานิชอยู่หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เพราะมันหมดหน้าที่มันหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปตั้งแต่3 ชั่วโมงที่แล้วแล้วพี่น้องครับ ผมย้อนอดีตให้ฟังกันสักเล็กน้อยก็แล้วกัน ความผิดของนิคมไวยรัชพานิชเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสักกรกฎาสิงหากันยาปีที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่าวาระที่3ของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวเนี่ยนะฮะ มันน่าจะประมาณสักวันที่28กันยายนปีที่แล้ว พอผ่านวาระ3ปุ๊บมันก็เร่งเลยเร่งนำขึ้นทูลเกล้ามีคนส่งเรื่องนี้ไปปปช.ก็รับเรื่องนี้ไว้ วันนี้ปปช.ออกมาแถลงว่าที่ต้องชี้มูลนิคมไวยรัชพานิชเนื่องจากจำได้ไหมครับตอนนิคมนั้นนั่งในตำแหน่งประธานวุฒิสภา เวลามีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาคือสสก็มาสวก็มานะ มานั่งประชุมร่วมกันเนี่ยประธานก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎร รองประธานก็คือประธานวุฒิสภา ตอนนั้นสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ไปพัก นิคมไวยรัชพานิชนั่งในตำแหน่งประธานอยู่ ก็ มีการกระทำที่มันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็ผิดข้อบังคับการประชุมหลายกรรมหลายวาระด้วยกันครับ หลักๆคืออะไร หลักๆคือเวลาเขาพิจารณากฎหมายกันสสสวมีสิทธิ์ที่จะสงวนคำแปรยติกรรมาธิการก็มีสิทธิ์สงวนการแปลความเห็นไว้เนี่ยนะฮะ แต่นิคมไวยรัชพานิชปิดกั้นไม่ให้สมาชิกได้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดทั้งปวง57คนด้วยกัน นี่ผมยังไม่นับอีกกรณีอื่นนะเอาแค่กรณีนี้กรณีเดียววันนี้ปปช.เลยออกมาบอกว่าชี้มูลเลยก็แล้วกันจากนี้ไปนิคมเลี้ยงหลานอยู่บ้านเลี้ยงหลานอยู่บ้านไม่ต้องมาแล้ว ขั้นตอนต่อจากนี้ไปเป็นอย่างไรครับ หลังจากที่ปปช.ตัดสินเสร็จจริงๆแล้วมันมีทางเลือกสองทาง ทางเลือกแรกคือผ่านอัยการไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่เผอิญว่ากรณีนี้นิคมไม่ได้ทำผิด ประมวลกฎหมายอาญาก็เลยไม่ไปทางนี้ไปอีกทางหนึ่งคืออะไรไปอีกทางหนึ่งก็คือจากนี้ไปปปช.จะส่งเรื่องนี้ ไปยังที่ประชุมวุฒิสภา ที่ประชุมวุฒิสภาต้องเรียกประชุมกันเป็นการด่วนจากนั้นประชุมกันเสียง3 ใน 5เท่าที่สมาชิกมีอยู่ในสภาถ้าถอดถอนก็ถอดถอนนิคมไวยราชพานิชออกจากการเป็นนักการเมืองและอีก5 ปีต่อจากนี้นิคมไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ว่าในกรณีใดทั้งสิ้น ไปแล้วไปรับอย่าได้กลับมาเลยนิคมเอ๋ย นี่แหละฮะ แล้วผมอยากจะบอกเลยนะครับสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์รอจ่อคิวอยู่จริงๆเรื่องสมศักดิ์เรื่องนิคมเนี่ยเขาส่งไปพร้อมๆกัน แต่รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเขาก็กำหนดไว้ว่าปปช.มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่จะแยกพิจารณาเรื่องของใครสำนวนไหนสำนวนส่งมาพร้อมกันเป็นความผิดของคนสองคนก็ไม่ต้องพิจารณาในคราวเดียวกันก็ได้สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เลี้ยงหลานอยู่บ้านก่อนตอนนี้เดี๋ยวรอต่อไปปปช.ฝากบอกมาอีกแป๊บเดียว ซึ่ง สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าถ้าให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้เนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ต่อการเมืองถูกต้องไหมครับเพราะสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ตอนนี้ยุบสภาไปแล้วยุบสภาไปแล้วมันก็ไม่มีสภาเพราะฉะนั้นประธานสภาคือหมายถึงสภาล่างคือสสเนี่ยจะชี้มูลให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่มันก็จะไม่ค่อยส่งผลกระทบก็เอานิคมก่อนก็แล้วกัน แต่นิคมกับสมศักดิ์ ไม่ได้มีน้ำหนักเท่ากับอีกคนปปช.บอกอีกไม่นานหรอกอีกไม่นานหรอกอีกแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะยิ่งลักษณ์จะตามรอยนิคมไปอีกไม่นาน มวลมหาประชาชนพวกเราฝากบอกปปช.ไปเลยนะฮะ ฝากบอกปปช.ไปเลยว่าวันนี้เนี่ยแค่ชี้มูลนิคมเราก็ดีใจกันสุดยอดแล้วถูกไม่ถูก มวลมหาประชาชนฝากเรียนไปยังปปช.ครับ วันไหนที่ท่านชี้มูลยิ่งลักษณ์เนี่ยโอ้ย ปากเดียวเนี่ยขอเป่านกหวีดที8ตัวเลยก็แล้วกันจะแสดงความยินดีทั่วราชอาณาจักร ใกล้เข้ามาแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับกรณีนี้ฮะโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างมันรุมเร้าตอนเนี้ย มันรุมเร้ายิ่งลักษณ์จนวันนี้ลางานน่ะ ยิ่งลักษณ์พักผ่อนอยู่บ้านไม่ไปไหน จริงๆก็อยากฝากบอกยิ่งลักษณ์ว่าพักไปตลอดกาลมันไม่ต้องไปไหนหรอกเพราะไปไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ อ้าว เมื่อวานนี้ยิ่งลักษณ์ไปไหน พี่น้องรู้ไหมเมื่อวานนี้ยิ่งลักษณ์ ไปจังหวัดปทุมธานีหรืออะไรไม่ทราบไปดูที่นาเป็นแปลงข้าวสาธิตน่ะ ยิ่งลักษณ์ไปดูที่นาไปดูแปลงข้าวสาธิต นายกไปแล้วทำไมรู้ไหมฮะเปิดประตูรถตู้ออกมา แล้วยืนอยู่ตรงบันไดรถตู้อะ แล้วก็ฟังเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ เสร็จปุ๊บขึ้นรถตู้ไปเลยถามว่าไปแค่นี้มึงจะไปทำไมให้เจ้าหน้าที่เขาต้องนั่งเตรียมตัว อยู่บ้านไป จะเรียกหมอนงหมอนวดอะไรมานวดข้อเท้าก็ช่างเองเถอะยิ่งลักษณ์อยู่บ้านไปเลยไม่ต้องมาปฏิบัติหน้าที่แล้วทางที่ดีลาออกจากรักษาการไปด้วยก็ดี พอเล่าให้ฟังเรื่องนี้แล้วพี่น้องครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะฮะ ตอนนี้เนี่ย มันมีนักวิชาการหลายฝักหลายฝ่าย มันมีสภาเกี่ยวกับเศรษฐกิจหลายแห่งเลยครับ ที่ออกมากล่าวหา ว่าการชุมนุมของพี่น้องมวลมหาประชาชนกปปส.เนี่ยเป็นตัวฉุดรั้งให้เศรษฐกิจตกต่ำลง เขาบอกว่าที่เราชุมนุมกันอยู่ตอนนี้ มันทำให้เศรษฐกิจตกต่ำลงเราอยากจะบอกเลยครับว่าเหตุผลที่แท้จริงไม่ใช่แบบนั้นและวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่แท้จริงเอาคร่าวๆที่เศรษฐกิจตกต่ำลงเนี่ยมันเพราะอะไร เศรษฐกิจตกต่ำลงเพราะอะไรครับ ผมเล่าแค่2-3เรื่องพอฮะ เรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับการจำนำข้าว ต้องบอกว่าพี่น้องชาวนาทั่วประเทศนี่มีจำนวนหลายล้านคนนะ ตีเป็นคนไม่ทราบเท่าไหร่ตีเป็นครัวเรือนก็หลายล้านครัวเรือนแล้วและในครัวเรือนท่านก็ไปคูณกันละเวงครอบครัวไหนใหญ่หน่อยก็ 5-6 คนครอบครัวไหนเล็กหน่อยก็ 2-3 คน ล่าสุดรัฐบาลก็ยังไม่จ่ายเงินให้กับชาวนาวันนี้มีเดินขบวนเข้ามาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะฮะเอ้าปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาที่กำลังมาหน่อย มันเป็นแบบนี้ครับ ในหมู่บ้านต่างๆตามภาคเหนือภาคอีสานจังหวัดที่เขามีการปลูกข้าวเนี่ยนะฮะ ถามว่า ตัวเงินที่อัดฉีดลงไปในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเงินที่มาจากไหน เอ้าสมมุติเป็นตำบลตำบลหนึ่งอำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดที่มีการปลูกข้าวกันเอายกตัวอย่างจังหวัดไหนดีล่ะเอาจังหวัดไหนเอาจังหวัดศรีสะเกษก็ได้เอาสมมุติ ในหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นมีห้างมีร้านค้า มีร้านที่เปิดขายนั่นเปิดขายโน่นเปิดขายนี่ แต่ถามว่าถ้าสมมติชาวนาในจังหวัดนั้นๆเขาไม่ได้เงินจากการจำนำข้าว ร้านค้าพวกนั้นมันจะมีลูกค้าไหมครับ ไม่มี ลูกค้าในธุรกิจต่างๆก็ต้องลดลง คนไม่จับจ่ายคนไม่ใช้สอยไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยเศรษฐกิจหลายจังหวัดที่ตัวเลขตกต่ำมันเพราะว่าชาวนาไม่ได้เงินเพราะว่าถูกพวกทักษิณมันโกงไปถูกไม่ถูกพี่น้อง นี่ แล้วข่าวล่าสุดเขาบอกเนี่ย ยอดของการซื้อเมล็ดพันธุ์ของชาวนาหมายความว่าอะไรครับ ชาวนาก่อนจะปลูกข้าวก็ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาก่อนก่อนจะหว่านลงไปในที่นาถูกไหมฮะ ล่าสุดครับยอดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวตกต่ำลงถึง90 กว่าเปอร์เซ็นต์สงสารพี่น้องชาวนาเหลือเกินไม่มีเงินไปทำนากันในฤดูกาลต่อไปแล้วครับพี่น้องไม่มีแล้วครับสงสารชาวนามากมีแต่ไอ้พวกริ้วล้อทักษิณเนี่ยแหละที่มันยังคงขูดรีดและทรมานชาวนาอยู่ต่อไป เช่นเดียวกับอะไรครับพี่น้องครับ ประมาณสักเมื่อ ไม่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมลงไปภาคใต้ ผมไปที่จังหวัดสงขลาผมไปที่จังหวัดตรัง ไปดูงานเกี่ยวกับเรื่องของยางพารา เช่นเดียวกันครับเศรษฐกิจทั้งหมดทั้งปวงของพี่น้องชาวใต้ก็ตกต่ำลงทุกประเภทเนื่องจากราคายางมันตกต่ำเหลือเกิน ตอนนี้ลงไป 40-50 บาทต่อกิโลกรัมแล้ว ชาวสวนยางไม่ไหวแล้ว ขี้ยางทุกวันนี้เอาไปกองไว้มันยังไม่มีใครมาขโมยไปเลยเป็นแต่ก่อนเนี่ยขี้ยางเนี่ยกองทิ้งไว้มันขโมยกันได้ทุกคืนยางมันไม่มีราคาแล้วเว้ย เอาไหนขอเสียงชาวสวนยางหน่อย เนี่ย น้ำยางสดราคาตกยางแผ่นราคาตกลมควันแล้วก็ยังราคาตกเป็นก้อนก็ยังราคาตกขี้ยางยังราคาตกเลยยิ่งลักษณ์เอ้ย แล้วมันก็เหมือนกันกับภาคเหนือภาคอีสาน ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางอ่ะชาวนาไม่มีเงิน ร้านค้ามันก็ต้องปิดตัวลงเพราะประชาชนมันไม่มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยเช่นเดียวกันกับที่ภาคใต้ร้านค้าต่างๆปิดตัวลงซบเซาไปหมดเพราะอะไรเพราะยางมันราคาตกเพราะยางมันราคาตกชาวสวนยางไม่มีเงินแล้วร้านค้ามันจะมีลูกค้าได้ยังไงเราวะ มียางที่ไหน40 บาท50 บาทเรียกร้องกันขอ80 บาท80 บาทมันยังทำให้ไม่ได้โถ่เอ้ยสมัยที่แล้วเนี่ย160 170เขาก็ทำได้โว้ยประกาศให้รู้ โอ้ พูดแล้วมันอึดอัดหน้าหนักใจเหลือเกิน ดัชนีตัวสุดท้ายที่อ้างกันเหลือเกินครับเศรษฐกิจตกต่ำแล้วตอนนี้การท่องเที่ยว ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยเลยซบเซาเหลือเกิน ทะเลป่าเขาลำเนาไพรน้ำตกหมู่บ้านที่เคยเป็นมนต์เสน่ห์ของประเทศไทยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเหล่านั้นซบเซาลงหมดมันไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วมาโทษมวลมหาประชาชนทำไม เราก็ชุมนุมของเรากันอยู่เท่านี้ ฝรั่งมันไม่มาเที่ยวสวนลุมมันก็ไปเที่ยวที่อื่นได้นี่ แล้วบอกเลยนะ บอกเลยยิ่งลักษณ์อย่ามาโทษมวลมหาประชาชนไปฉุดการท่องเที่ยวให้ตกต่ำ ก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลเองไปประกาศพรกฉุกเฉินก็เตือนตั้งแต่แรกแล้วอย่าประกาศพรกฉุกเฉินพอประกาศปุ๊บนักท่องเที่ยวมันก็หดไม่ต้อง มาโทษมวลมหาประชาชนไปโทษไอ้สรสศูนย์รวมสัตว์พรกฉุกเฉินที่มึงประกาศไปนั่นแหละ ทันทีเลยวันนี้ทำไมครับทันทีเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่20 21ไม่รู้จำไม่ได้เมื่อวันที่19คือวันแรกของการที่ยกเลิกพรกฉุกเฉินประกาศใช้เพียงแค่พรบความมั่นคงหลายประเทศตอนนี้เขาปรับแล้วครับดัชนีความเชื่อมั่นในการที่จะให้ประชาชนของเขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยฉับพลันที่ยกเลิกพรกฉุกเฉินทุกประเทศบอกหมดเลยอ้าวเดินทางมาประเทศไทยได้แล้วเห็นไหมมันเป็นเพราะพรกฉุกเฉินปู หมดเวลาผมวันนี้แล้วฮะ ลากันไปฝากอย่างเดียว สำนักงานตำรวจแห่งชาติสอรส หน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยงาน ไปขยันจับมือปืนป๊อปคอร์นไปขยันจับคนนั้นคนโน้นคนนี้ออกหมายจับได้ดิบได้ดีทุกวี่ทุกวันฝากหมายจับคนหนึ่งเหอะผมทนไม่ไหวจริงๆอ่ะต้องบอกแล้วว่าต้องไปจับมาให้ได้วันนี้พรุ่งนี้คือไอ้ตั้งอาชีวะ ได้ดูคลิปไปแล้วใช่ไหมครับตั้งอาชีวะ นี่ผมบอกเลยนะฮะผมเพิ่งบอกไปในรายการฟ้าทลายโจรผมจัดวันนี้ ผมบอกไปในรายการว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าเมื่อไหร่ยังจับตั้งอาชีวะไม่ได้ผมจะพูดทุกวันว่าตำรวจไปจับตั้งอาชีวะมาให้ได้พูดมันทุกวันจนกว่ามันจะไปจับมาให้ได้ ทิ้งท้ายครับ ทิ้งท้ายตรงนี้ หากรัฐบาล จะคิดอะไรก็ตามเกี่ยวกับตั้งอาชีวะมีทางเลือกสองทางผมบอกตรงนี้นะครับ ถ้าท่าน ไม่สนับสนุนการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทางเลือกท่านมีทางเดียวไปจับไอ้ตั้งมาลงโทษให้ได้ ทางที่สอง ถ้าท่าน ยังไม่จับไอ้ตั้งอาชีวะให้ได้ เราจะสรุปตรงนี้ว่าไอ้รัฐบาลนี้มันสนับสนุนการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แล้วเจอกันโอกาสหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ